ครับก็ สวัสดีครับ สวัสดีนะท่านผู้ชมนักตกปลาทุกท่านครับผม วันนี้ก็อยู่กับช่องตกปลาหากินอีกเช่นเคยครับ <laughs> วันนี้เข้าปลา ในป่าครับเป็นหมายอ่างเก็บน้ำครับ นะครับ วันนี้จะมาหาตีปลาช่อนครับเป็นปลาช่อนอ่างเก็บน้ำไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับ ปกติมาหมายนี้ตีแต่ชะโดครับเดี๋ยววันนี้มาลองหาปลาช่อนดูนะครับเป็นหมายอ่างเก็บน้ำครับก็จะมาแถวๆท้ายๆอ่างนะครับท้ายๆอ่าง ตรงน้ำที่มันขึ้นตื้นหน่อยนะครับ เราเลาะตีตามขอบๆไปวันนี้ก็ฝนตกครับพายุเข้าครับ เดี๋ยวไปติดตามผลงานครับ ว่าจะมีผลงานให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับชมหรือเปล่าครับฝากติดตามผลงานด้วยครับผม ไปครับ อยู่ครับ อุ้ยหลุด โอ้โห โอ้ กัดตรงนู้นครับ ผมไม่กล้าส่งนานครับเนี่ยครับ มันเป็นป่าหญ้ารกๆแบบนี้ครับท่านผู้ชม ไม่อยู่ <laughs> นึกว่าอยู่นะ แต้มแรกก็ ขาดซะแล้วครับ กัดไม่โดน เหยื่อขึ้นไม้พอดีครับ เหยื่อมันขึ้นไม้พอดีครับเมื่อกี้ กัดไม่โดนครับ ดูอู้ อุ้ยหางขาด โอ้ เนี่ยครับรอยกัดท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ตัวเล็ก หางขาดไปเลย เปลี่ยนเหยื่อครับ หางขาดเลยครับโอ้ยเสียดายมาก ดูไหมครับ ลองใช้เหยื่อไม้ดูครับท่านผู้ชม เอเกียบัคครับ ลองดู เนี่ยครับ เอเกียบัค ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ ค่อยได้ใช้ครับเหยื่อตัวนี้ โอ้โห กัดท่านผู้ชม ชะโด ชะโดแน่นอนครับตัวนี้ ไม่โดนท่านผู้ชม โดครับ มา เอาจนได้ครับ กัดอยู่หลายที นี่ โอ้ ช่อน <laughs> เก็บน้ำครับ โอ้ นึกว่าจะไม่ได้ตัวแล้วครับวันนี้ นะ กัดอยู่หลายทีครับช่อนตัวนี้ ก็ไปหมายอื่นมาแล้วนะแล้วกลับมาซ้ำครับ มันก็ยังกัดที่เดิมนั่นนะครับ นี่ครับ ช่อนอ่างเก็บน้ำ กบติดปีกครับ กัดกระชากด้วยดีไม่หลุดนะ โอเค กบติดปีกครับ ปลาช่อนอ่างเก็บน้ำ ดู ดู แต้มที่สองครับ กัดแล้ววิ่งเลยครับ นี่ ช่อนอ่างเก็บน้ำ ครับเดี๋ยว gripper ก่อน ขยับมากัดครับอยู่ตรงในป่านั่นนะครับ ไซส์ไม่โตนะ นี่ครับแต้มที่สอง ช่อนอ่างเก็บน้ำ ไซส์ไม่โต ไซส์ก็ สัก3 ขีดครับ ติดปีกครับทำงานมันอยู่ริมตลิ่งตรงนี้ครับ ก็ เดี๋ยวดูต่อครับ